ສະບາຍດີ ສະບາຍດີໝົດທຸກຄົນເລີຍເນາະ. ມື້ນີ້ຢູ່ກັບນ້ອງລົດທີ່ຊ່ອງນ້ອງ Lodjana Longxan ແລ້ວກໍນ້ອງລີສາວລາວລອງຊານເນາະ.
ໂດຍ
ตอนนี้น้องรถกำลังมาเที่ยวที่ถ้ำกะลิกกะลิกเนาะทุกคน ซึ่งเพิ่นได้พามาเที่ยวเนาะ ตอนนี้พวกเขากำลังย่างใกล้จะฮอดแล้วแหละ <sighs> เดี๋ยวสิให้เบิ่งทางไปเนาะ
จุดประสงค์เฮาแม่นมากินข้าวป่าเนาะแล้วก็เลย
แม่
แบบอันมีโอกาสแล้วก็เลยพากันมาเลย งามเย็นดีขนาดทุกคน
ขึ้นถึงวันหรือว่าลงนี่
ขึ้นถึงเลยเนาะ
ถ้าทุกคนมันจะเป็นแบบโพรงนะ มันจะเป็นขี้หินแบบนี้เนาะทุกคน ทุกคนสังเกตเบิ่งว่าความอุดมสมบูรณ์สดงดงาม
นี่ก็งาม
งามหลายเลย <laughs> ไป
ไป
ต่อเนาะ มันจะเป็นผ้าแต่ว่ามันก็บ่ได้อันเป็นตาย้านเนาะ มันบ่
อยู่นี่
ได้เป็นเหว
อยู่นี่บ่เป็นตาย้านเพราะอยู่ลับแล
เออ
อยู่ลับแลเป็นผาสูงแท้ๆอยู่ลับแลก็น่าถ้าไอ้ทางแบบนี้ก็น่าจะบ่สูง
เออ
แต่อยู่พุ่นเพิ่นแบบบ่ได้เฮ็ดเป็นแหล่งท่องเที่ยวเด้
อืม ทางเข้าถ้ำนี่วะ
เออเพิ่นชี้ไปทางนั้นก็น่าจะแม่นทางนั้นแหละ
แม่ เออ นี่เนาะทุกคน จะสังเกตว่าจะมีความอุดมสมบูรณ์ของต้นไม้ใบหญ้าม้วนเมื่อยแห้งทุกคนฮอดแล้ววะ
กำลังเข้าทางปากทำนี่
เออ เขาเจ้าไปมาละ
ไปขอกราบเพิ่นจ้ะ
มาให้อีแม่นะ อีแม่มาติดมือตากล้องให้ด้วย
ยังไม่ดองฟ้าเด้
หับกาเพิ่นก่อน
ให้เข้ากราบก่อน
เออ
ขอพรนำพระฤาษีแด่ปู่ฤาษีเอ้ยลูกหลานมาเที่ยว
เรียกมายามถามข่าวค่ะเนาะ
ขอให้อัน เบิ่งให้หมอยเด้อลูกหลานอยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเดินทางปลอดภัย
ขอบุญขอคุณ
บุญหลายสายยาวจะค่อยมาฮอดมาถึงอ่ะ
สาธุ
มืดบ่ มืดบ่เข้าไปนี่ใต้แฟตเอา
บ่มีไฟฟ้า
เออ เออ ไฟมาฮอดพี่ว่ะใต้แฟตก็ได้ คอยเด้อ คอยเด้อแม่เด้อ ถือเกือบส่งมา
ค่อยเด้อ ดองเด้อค่อยเด้อเจ้าเด้อ
มาสิจับให้กระเป๋าฮะได้อยู่บ่
จับเพิ่นเลย
เขาก็บ่เห็นลัดชื่อจังนะ
อืมเอา ถือเกือบสัญญองอีกแล้ว คอยเด้อ
ทางเข้ามันทางย่างเนาะไม่ดองเนาะ
เพิ่นบ่มีอันนั้นเนาะเพิ่นบ่มีให้จับอันนั้นเนาะแต่เขา
บ่เอ็ดไม้ใกล้ไว้นี่บ่
โอ้นี่ดิมันหักมันหักแต่เขา
มันหัก
เออ
มีอยู่
เออ
เอออึ๊บ แต่เก่าหันบ่พอตะลุมตุได้
อืม ไปแม่นะค่อยเด้ ว่าสิซื้ออันเกิบบางตุกนั่นแหละ นี่เนาะเราตอนนี้เรากำลังเดินทางเข้าไปในถ้ำ
ปากถ้ำ
เออ
ทำพระ
แม่นว่ะ
เพิ่นเอิ้นถ้ำพระเนาะอยู่ทางภาคใต้ก็มี ถ้ำพระ อ้าวแม่บางนี่ก็โกโก้โกเกยเนาะคูลี่คูลัง ท่านผู้ชมเอ้ย
จังได้หาอยากเห็นเด้
เพราะว่าบ่เคยเห็นเนาะสิ่งที่แปลกแต่อยากเบิ่งเขาว่าและเท่าแล้วก็ได้
โอ้
โอ้ยบุญบ่ถึงก็บ่ได้ฮอด
สุดเฮาเหมาะแก่การมาเดินป่ามากเลย <laughs> เฮาบ่ได้ตั้งใจว่าสิมาเนาะเฮาว่าสิมากินข้าวอยู่อันตาดอันนั้นซื่อๆพอดีเพิ่นว่าไปก็ไปก็เลยว่ามา
ไข่จะว่ามีไฟฟ้า
คือทำจังให้บ่มีไฟฟ้าเนาะ
มาแต่บางเที่ยงมาแต่ บ้านน้องแก้ มายามดองเพิ่น ดอง ไก่ มายาม
โอ้ โอ้งามแท้เด้อ
เย็นขนาดทุกคน
อันนี้ยังบ่ทันฮอดบ่บ่งาม
เย็น มาทำนี่ไข่ได้เพิ่นมีไฟฟ้า
ทำใหญ่อยู่เทิงพุ่น
แม่น นี่เนาะทุกคน
อันนี้บ่
ทางใน
ครูบาเพิ่นนั่ง
จะมีไฟฟ้าเนาะ
สมาธิกรรมฐาน
อยู่หันก็คือสิเรื่องนี้
อือ
ตอนนั้นมีแต่ครูบาเพิ่นมานั่ง
ก็คือไฟฟ้า
หินเพชรว่ะ อืมเหลื่อมดีเนาะ ได้เหลื่อมมาหยิบมายำเลยทุกคน
โอ้แปลกประหลาดอยู่ในถ้ำอันนี้นะ
แม่นไผได้มาทางสาละวันแนะนำให้มาเที่ยวเด้อถ้ำ
แม่น
กะลิกเนาะ
แต่กี้แต่บ่ทันได้มี
ทุกคนสังเกตบ้างไหม
ทางมา
สวยมากเลย
เพิ่นมา จำพรรษาอยู่นี่มีแต่เครื่องยังแต่เก่าก็ได้นี่
โอ้
50-60 ปีได้เครื่อง
โอ้
อยู่นี่
โอ้หลายใจมาเป็นมาเชิญกัน
อ่า พูดหน้าคล้องเพิ่นอยู่ใน
ไอ้ดองเป็นดองเลยดองผ้านั่นในผ้า
สาธุ
มีหน้าคล้องอยู่ใน
รับท้อง
ถ้ำใหญ่นะมันอยู่เทิงพู้นถ้ำใหญ่
อืม อันนี้
ยังไปอีกยังบ่แม่นถ้ำใหญ่เด้นี่
แม่นบ่ บ่ซอดหรอวะนี่
บ
ยังย่างไปอีก่ว่ะ
ยังได้ขึ้นไปแล้วก็ย่างตามห้วยขึ้นไป
โอ้
มาลูกมาลูกพอแล้ว
มากราบไหมลูกมากราบแม่มาขอพรนำเพิ่นเนาะ
เออ
สาธุสาธุข้าน้อยมาแต่พูน คือว่านางบางกับแม่ดองซื่อๆเนาะ
โดย
นาง Lodjana นางลี่มาแต่พุ่นและสารวันพุ่นข้าพเจ้าก็พาลูกมาแต่พุ่นเมืองลองซานพุ่น โอ้มาฮอดมาถึงมาขอพร
เด้อ
อืม
มองครูบามาปฏิบัติธรรมอยู่นี่บ่อนนี้ก็
โอ้ อืมคักเนาะเป็นห้องเลย
ถือว่าเป็นบ่อนศักดิ์สิทธิ์ขนาดเนาะ
เป็นห้องอยู่เลยเนาะ
เออลูกหลานเยี่ยมเบิ่งได้เด้อคุณ
อันนี้นะ
ขน้อย
พระคุณเจ้า เออ เป็นผู้สาตาเนาะเกิดมาจังค่อยได้มาฮอดมาถึง
มาทะลุมาเห็น อืม
ลูกหลานมาเที่ยวมาชมผิดบัดย่างทางไปก็โอ้โหอโหสิกรรมให้ลูกหลานเด้อ
เอ้ย ตอนนี้พวกเรากำลังจะย่างเข้าไปต่อเนาะ
มักง่ายใช้สวย ไปบ่สร้างย่างบ่งามก็ อโหสิกรรมให้ลูกให้หลานไม่ได้ มาฮอดมาถึงละ
ใครจะมีไฟให้เนาะ
โอ้
เย็นเว้ย
เสียงน้ำตกตาด
น้ำตกตาดว่ะ
ใช่ไหม
โบลมฝนแล้วก็น้ำตกตัด
เสียงลมวะ
เออคอยเด้อ
เป็นได้เด้อ
หัวต่ำ
หัวต่ำ
มันก็สิหิน มา
เบิ่งบ่เห็นสิดอก
เสียงได้ยินบ่ทุกคน
นี่
เสียงหยัง
เสียงน้ำตกตาด
แม่นบ่สวะ
เสียงน้ำเสียงลมเสียงอะไร
ป้าแห้งแท้
โอ้เสียงน้ำตกตาแค่เนี่ย
สิเดี๋ยวมีน้ำตกตาดอยู่นี่หวะ
ค่ะถ่ายขึ้นไป
คอยเด้อ เออ โอ้ย
โอ้น้ำมันมาพี
เออ
แสดงวิวหันตกแห้งได้หันเสียงดังปานนี้
ไปเบิ่งครอบครัวเด้อ
ป้าทุกคนเบิ่งไหม ความจริงนะมันงามแฮงเนาะทุกคนเบิ่งไหม ป้าเทื่อแรกเลยที่ได้เข้ามาแบบนี้นะ งามงามงาม
มา
ย่ามาบ่เหาะลูกไป
พระอาจารย์มาเพิ่นมาฮอดมาเบิ่งเนาะ
เออได้ทำมาเพิ่นมันปฏิบัติเพิ่นพักมาดิ
โอ
อันนี้ก็แม่นบ่อนเพิ่นปฏิบัติ
้
เพิ่นปฏิบัติธรรมยมหาจันทามาแบบนี้
ธรรมอันนี้นะ
อืม
นะ
อันเดี๋ยวบอกพระเดี๋ยวบอก
ยมหาจันทาเดี๋ยวนี้เพิ่นเสียแล้ว
โอ
พระธาตุจันทา
้
ยมหาจันทา
ยามหาจันทาโอ้ปู่มหาจันทาเนาะ
มานั่ง จนได้ใส่ชื่อธรรมว่าธรรมอาจารย์จันท่า
โอ้
โอ้ทำอาจารย์จันทา
อยู่นี่ เออ
พระอาจารย์จันทา
แม่นแล้วเพิ่น
ผู้เป็นปู่อยู่ในนี่เนาะ
เป็นผู้ทำอิฐ เพิ่นเป็นผู้ทำอิฐมาจำพรรษาอยู่นี่
โอ้
คนทำอิฐมาจำพรรษาอยู่นี่ นี่อันนี้ก็ป้าต้นหินอันนี้การแกะสลักเอาเองเนาะ นี่
น้ำย่อยได้ย่อยไปไปน้ำแล้วก็เป็นปูน
โอ้เอ้ยมาเฮ็ดมาสร้างอย่างนี้เนาะ
หน่อยอันนี้มันหินอันเพชรเมื่อกี้นี่ว่ะ
ก่อนเพิ่นปฏิบัติธรรมอันนี้นะ
บ่
ป้าคักขนาดทุกคน
ตัวนี้มันเป็นอัน ผ้านี่นะย้อยลงมา
งามขนาดเลย
นี่แหละสิไปต่อสิไปได้อ่ะบ่หรือไป
เฮาก็บ่ไปตามทางรถใหญ่มันเมื่อยเฮาย่างทางยางเฮาก็ไปตามทางป่านี่เลย
บ่ลูกสิมาลูกจะเอารถสิมาหับเอาอยู่พี่บ่จักทางลง
อู้อู้อู้หน่อยพี่
ไปเพิ่น
ได้บ่ไป
พี่งาม
ไปเพิ่นสิพาไป
ป้า งามแท้อยู่นี่นะ
ถ่ายรูปก็เลย
ฮะ
ป้างามขนาดเลย
มาถ่ายก่อนจักหน่อย
เออมา ทุกคนงามแหงแนะนำเลย
งามแฮง
ถ้าน้องรถถ่ายทอดออกมาบ่คักหรือว่าจังใดขออภัยนำเนาะแต่ว่าทำนี่งามหลายเนาะทุกคน ถ้าเป็นยามที่ฝนตกที่มีน้ำมันแห้งงามเลยเพราะว่ามันจะมีน้ำตกตาด จะมีคนเฝ้าอยู่นี่เนาะเขาจะพาเราไปถ้ำใหญ่อันนี้ยังบ่ฮอดถ้ำใหญ่เทื่อ
อันนี้นะคือ
ย่างไปประมาณอีกกิโลปลายเนาะ โอ้ยอาบน้ำคือสิเย็นเลยเด้ มื้อหน้า
ไม่บอกไม่บอก
จับยานี้
ฮะลงนี่ปะ
เออลงทางนั้น
นี่ลงนี่ก็ไม่ดอง
ลงพูนพูนเพิ่นซีไปพูน
นี่ปะ
ไปทางนี้มันใกล้กว่านี้
เออเอาเจ้าจับให้
คอยเด้อคอยเด้อ ไม่โดกแน่นคอยได้
ไปได้จับไม้ให้เด้อมีดองเด้อ
สวยมากเลยค่ะ งามหลาย
ไปล้างหน้าอยู่นั่น มาฮอดมาเจอแต่โอ้อยากกินน้ำก็กินได้ที่บอก
กินได้
บ่กล้ากินแล้วมันเปื้อนเลย
น้ำนี่อย่างเย็นๆลงตอนนั้นมันร้อน
อืม
อยู่หน้าเพิ่นโอ้ป่านมันร้อนเซ อันนั้นมาน้ำร้อน นี่ค่ะเพื่อนที่โอ้ได้กันเลย
แบบไหม
ไปไป
ไปไหวบ่ ฮีบได้เด้อเอาโทรศัพท์ออกละ ผู้เฒ่า โอ้มุมนี้ให้งาม จะประจำอยู่นี่เลยวะ
เออไม่แต่ตอนแรกแหละเมื่อ
เออ
ผู้นอนประจำแหละเป็นมีพนักงานสองคน
อืม
แล้วแม่ใหญ่โอ้เก่งเก่ง
<laughs>
ไปดองเอ้ย
งามขนาดเลย โอ้สุด7 กิโลเมตรซึ่งไก่เติบเลยสิยางชั่วเนาะ
7,600 เมตร
อืมอืม
พอดี7 กิโลไป จังสอด
เออ
เดี๋ยวนะ ได้บ่ลูก
คอยเด้อเก่งเก่งเนาะเด็กน้อยนี่เนาะ
อยากมา
เออ
อยากลงมาเลาะหลินเออเลยเขาคนข้าผู้คนมา คันเฮาย่างตามทางย่างมันเมื่อยมันแดด
โอ้มันมีทางอยู่นี่แล้ว
เฮาต้องย่างตามอันนี้ขึ้นไปตามทางส้มป่านี่ขึ้นไปเลย
เออเออ
ยังได้บ่รักมึงไปนี่
บ่ถึง
อีก 500ป่ายนั่นน่ะ
เอ อ
ไปแล้วไปฮอดที่เดียวนะ
ทอดทำพระสุ
แม่นทำผู้ผาสุกทำใหญ่ที่สุดนั่นแหละ
ฮอดทำใหญ่
ไปนี่นะ
ทำตัวใหญ่ที่สุดแหละเนี่ย
มีพระองค์ใหญ่
อืม
ทำตัวที่ว่าเป็นอันนั้น เป็นพระเอกว่าสันสามในทำตัวนี้แหละทำตัวใหญ่นี่
เออ ตอนนี้พวกเขาย่างขึ้นมาวิดภูแล้วเนาะตอนนี้ก็เป็นดินเพียงละ
งาม
แล้วก็
เคยไปรักเสือแล้ว
จะย่างไปที่ถ้ำผาสุกเนาะเป็นถ้ำที่ใหญ่
บ่ได้ไป เจ้าขังไปลูก
เมื่อกี้นี่เฮาย่ำเฮาย่ำ <laughs> เมื่อกี้นี่เฮาย่างลอดถ้ำ มาละตอนนี้กำลัง
ทำน้ำลอด
ทำน้ำร้อนเนาะ
แม่น
ไข่แดดบ่ฮ้อนย่างมานี่นะ
คันยังย่างแต่ป่ามันบ่ฮ้อนย่างแต่ทางโอ้โหเพิ่งเมื่อยเพิ่งฮ้อน
ครับมันนี่เย็นเย็นได้ค่ะพระชุกค่ะ
ไหวไหม
เย็นดี
มีน้ำอีกละ
เอ
โอ้ยน้ำก็มีแต่ เด็กกินบ่แล้วเนาะนี่
อย่าใกล้สิฮ้อนล่ะบ่เป็นหยัง อดเอาก่อน
เป็นนายทางพาไปได้ไหม
เออ
ไกลนำเที่ยว
เฮ็ดเวียกอยู่
ไกด์นำเที่ยว
นี่หลังมันบ่อยากไป
พอจะมาติดตามไอ้น้องพวกมาเฮ็ดเวียกอยู่นี้
อืม
ตัวนั้นก็มีอันนั้นที่มีไฟฟ้าเข้าไป
แมน ไฟฟ้าฮอดแล้วก็ทางย่างนี่แป้งเป็นครัวเป็นหยัง ก็ได้อยู่กิโลหนึง ยังอยู่6 กิโลปลายจังสิฮอด ปากถ้ำเบื้องนั้น ลงไปซังนี่ลูก เห็นไหม
ใกล้จะฮอดแล้วเนาะทุกคนยังอีกประมาณ400เมตรเนาะ ตอนนี้ก็เป็นทางเพียง
ได้มาแล้วก็ ลงขึ้นมาแล้วเพื่อสิได้มั่งเพื่อใหม่มันบ่แม่นง่ายเด้
สำหรับประวัติท่านพวกเรายังบ่ทันได้ศึกษารู้เนาะเพราะว่า
ไป ไปมันเห็น
เราก็บ่ได้ตั้งใจสิมาพอดีเพิ่นพามากินข้าวแล้วก็เพิ่นก็เลยว่าโอ้ยลองไปเล่นถ้ำอยู่เถิงให้เบิ่งบอกว่ามันติดกันเนาะ ธรรมชาตินี่งามหลายเนาะทุกคน เด็กน้อยก็ย่างมานำกันบ่เมื่อย ไกด์นำเที่ยว <laughs> ถ้ำนี่มีประวัติบ่
ทำนี่บ่
<laughs> เออ
มีอยู่
ว่ะ
หากแต่ว่า เฮาค้นพบใหม่ๆได้ถ้ำใหญ่นี่
โอ้ตาย โอ้แม่นบ่
ค้นพบวังปี2017นี่
เออ
เมื่อก่อนน่ะบ่มีไผฮู้ว่ามันมีถ้ำว่าซั่นซะ
เออเออ
เห็นแต่ว่าฮู้ล่มขึ้น
อืม
ฮู้ล่มมันแห้ง ชาวบ้านชาวหยังก็บ่ฮู้ชาวบ้านแถวนี้ก็ยังบ่ฮู้ว่ามันมีถ้ำ
เอ
บัด <coughs> เชิญฝรั่งมาจ้างฝรั่งมาว่าซั่นซะ
อืม
พวกทีมงานสำรวจถ้ำกองล้อถ้ำอิหยังอยู่คำม่วนหั่น
อืม
อืม
เขามาแล้วเขาว่าอยู่นี่ต้องมีถ้ำ
เออ
เขาจะได้ย้อนโต้ลงไป ลงแต่ทางเทิงพู้น
เออ
อืม
จังไปเห็นว่าถ้ำใหญ่ ฝรั่งมันลงแต่9 โมงเช้าพอดี5 โมงแลงมันจะได้ขึ้น
อืม
อืม
ไปมันแล้วแต้มแผนที่ออกมาว่าโอ้ยยาวที่สุดอันดับ2ของประเทศเด้อมันว่า
อืม
โอ้
ขึ้นขึ้นลูก
แค่ตั้งว่า7กิโลเมตรเนาะ
เออ
อืม อันดับสองของประเทศว่าสิ
เออถ้ำกองล้อ10ปลายกิโลเมตรเด้
อ่า จุดสูง แล้วนั่นแหละเพิ่นก็มาแล้วเนาะ
เออมาบาดนี้ มันจังบอกว่าเจาะบ่อนนี้เด้อเป็นปากถ้ำปากหยังหั่นนะเฮาจะได้เจาะเข้าไป
โอ้ อืม
จะได้สำรวจต่อไปอีก
อืม กำลังไป
ตอนนี้น้องรถกับน้องลีมาซื้อน้ำเนาะย่างขึ้นมาซื้อน้ำอยู่บอนนั้น ตอนนี้ก็กำลังสิลงไปถ้ำอีกแล้วเนาะอันนี้ก็ทางลงไป อันนี้ก็เป็นทางลงไปเนาะ เมื่อกี้เราก็ย่างขึ้นมาซื้อน้ำก่อนเพราะว่าหิวน้ำแห้งย่าง หลายกิโล สูงขนาดเลยทุกคน เมื่อกี้เขาย่างลัดป่ามาทางนี้เนาะแต่ตอนนี้เขาจะย่างไป ลงไปถ้ำพุ่นเนาะ เมื่อยแห้งทุกคน กว่าจะย่างมาฮอดแล้วถ้ำภูผาสุกแขวงสาละวัน ลงกะลง
ไปแม่ไปแม่เจ้า
ก่อนนะ
ว่าเจ้า
เออออกมาจาก
ว่าเออออกมาทางไทยก็ได้ไป แม่กินน้ำบ่
โอ้บ่
กินแล้ววะ
นางคาอยู่ในไปเมื่อย โอ้ยมาหลายเทื่อแล้วคอย
<laughs> แม่นบ่
เลยแล้วป้าเจ้าบ่ได้กลับได้ไหว
ไป
โอ้เย็นเลย
อุ้ย ป้าเย็นขนาด
ไปวิดวิดอยู่นี่นะอากาศ
บ่อนนี้เป็นทางลงถ้ำเนาะทุกคน
ป้า
ป้าเย็นเนาะ
เย็น ถ้ำตัวนี้ไม่มีอากาศหลายเด้อ
ป้าอากาศดีขนาดเลย เมื่อกี้ปะกอนฮอนเข้ามาปานแอร์
นี่บุค่ายว่านี่
ทุกคน งามขนาดเลยทุกคนเบิ่งไหมเรือมิบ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  นะ มันจะเป็น ก้อนหินย้อยลงมาแล้วก็จะเป็นเพชรเนาะนี่ อยู่ในภายในถ้ำเพิ่นจะติดดอกไฟให้เพิ่นว่า ตัวนี้มันถ้ำใหญ่เลย เท่าใดก็เพิ่นว่าเมื่อกี้เนี่ย7กิโลเมตร
ยาว7 กิโลเมตร
บ่แม่น 7กิโลเมตรว่ะ
700กิโลเมตร
เออบ่แม่นบ่ฮอด700มันก็ว่าไป7กิโล แต่ว่าเพิ่นนั่นเอาดอกไฟใส่นี่แม่นประมาณกิโลหนึง
ความมันเย็นอันนี้จนว่าซุ่มเลย
ป้า
อันนี้มันเป็นน้ำเปียกเลย
แม่นซะบ่นี่เปียกเลยเนาะ น้ำซึมเลยเนาะ
บ่แม่นน้ำซึมมันอันนั้นนะ
มันเย็นเกินพุ่นน่ะ
มันเย็น
ทุกคน เย็นปั่นอยู่เอง
โอ้ยเย็นก็เอง
เนาะเมื่อกี้เฮาย่างบ่กันฮ้อนเข้ามานี่เย็นเจี๊ยบเลย จนซุ่ม ขี้ดินนะ
อันเย็นเลยนี่ย่างกับบ่เมื่อ
คักแค่นั้นนะ สมเพิ่นว่าหูลมเนาะ
ได้จูงได้เห็นกันเอา อันนี้มันได้เห็นคักแท้
ตะกี้มันเป็นห้องน้ำติตะกี้
ฮะ
คือสิเป็นห้องน้ำนี่น้ำยำน้ำฝนมานี่เต็มหมดนี่ คล้ายๆคืออันถ้ำภูหลวงหั่น เสียงเด็กน้อยนะเนี่ยฮะ เด็กน้อยนะ
คนหลายขนาดทุกคน
ตะกี้เมาอะเอ๊ะ
เห็นป่ะ
เออบ่แม่น อยู่ข้างล่างพุ่น
งามขนาด
ไม่ไก่เหรอ
ยังไก่เติบ ไปจนนั้นเขาก็หมดไฟ
โอ้เขาสิมอดไฟแล้วไปบ่ได้แล้ว เขาสิมอดไฟ
อ๋อ
ไปย่านเขามอดไฟได้
อันนี้ไปถ่ายตรงนู้น
โอ้ป้า
ไปเถอะ รับข้าวไฟนาทีมาอย่างนี้
เนาะเอาเองแล้วนึง
ยังบอกยาบอกยาอันนั้น มันย้อนมากยาอยู่ไหนถึงลาย ไปอีก200 เมตร
อันนี้ ອັນນີ້ເພິ່ນຄືເອົາມາຕໍ່ໃສ່ແນວນີ້ໂລດ.
ຮະ?
ອັນນີ້ເພິ່ນເປັນໃດ ເພິ່ນຄືຕໍ່ໃສ່ແນວນີ້?
ຈັກມັນເປັນຄວາມເຊື່ອບໍ່ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດ?
ເຊື່ອວ່າແນວໃດ?
ເຊື່ອວ່າ
ອັນນີ້ໝາຍເຖິງວ່າໃຜມາຮອດຕົງນີ້ແລ້ວກໍມາຢອງຫີນເນາະ ເປັນສັນຍະລັກວ່າໄດ້ມາຮອດມາເຖິງບ່ອນນີ້.
ແມ່ນບໍ່?
ເອີ
ຕົວດຽວມີອັນໃດພິເສດ? ປ້າ ທຸກຄົນ ມາຮອດໂພງນີ້ແຮ່ງງາມເນາະ. ຫາກໍເຄີຍເຂົ້າມາຖ້ຳແບບນີ້ຄັ້ງແລກ.
ບໍ່ເຄີຍເຫັນວ່າຢູ່ໃຕ້ມັນຊິມີ ເພາະວ່າມັນບໍ່ເຄີຍມີ.
ອັນຖາມປະຫວັດອ້າຍນັ້ນວ່າ ຫາກະຄົ້ນພົບ 2017 ນີ້ ຖ້ຳອັນນີ້ນະ.
ຮູຖ້ຳນ້ອຍ
ໆ ຮູຖ້ຳມັນເປັນໂພງຮູລົມແຮງໆ ເພິ່ນວ່າ. ອູ້ ອັນນີ້ແຮງ
ລົມເຂົ້າ
ອັນນີ້ແຮງງາມມຶງເວີຍ. ປ້າ ຫາກໍເຄີຍເຫັນໃນແບບນີ້ນະ. ພຸ້ນນະ
ໂລ່ງເລີຍ ເບື້ອງພຸ້ນຄືຄົນ ຄືທຳມະຊາດເຊາະເຈື່ອນ.
ພຸ້ນນະ
ມີໂພມີໂພ
ຄືພະ
ໄກຫຼາຍ ມັນເປັນ 4-5 ໂລພຸ້ນລະ.
7 ໂລ
7 ໂລທັງໝົດນີ້ນະ ແຕ່ວ່າເພິ່ນເຮັດດອກໄຟເຂົ້າໄປມີແຕ່ໂລດຽວ.
ໃສ່ອົງຕ້ອງເລີຍ.
ໄປ ເດີນທາງໄກນຳທ່ຽວ. ກໍທຸກຄົນ ອັນນີ້ນະ ມັນໄມ່ຄືພະເລີຍ.
ລະວັງຫົວຕາມຫີນເດີ ມອງເປັນຖ້ຳເລີຍ.
ປ້າ ທຸກຄົນ ເຮົາຍ່າງເຂົ້າມາແລ້ວແຮ່ງມີຫີນຍ້ອຍພຸ້ນນະ ເຫຼື້ອມຂະໜາດເລີຍ ຍິບຍັບ ຍິບຍັບ. ມີນ້ຳລອດຖ້ຳເນາະ. ພຸ້ນນະ ຫຼຽວຂຶ້ນໄປເທິງພຸ້ນນະ ແຮ່ງງາມເລີຍທຸກຄົນ. ເພິ່ນເອົາດອກໄຟມາໃສ່ ເພິ່ນຈະເຮັດທາງໃຫ້ເຮົາເຂົ້າໄປເນາະ. ຊຸ່ມໝົດ ຄວາມວ່າເຢັນ ທີ່ດິນທາງໄປນີ້ຊຸ່ມໝົດເລີຍ. ປ້າ ທຸກຄົນ ມາທາງໃນນີ້ແຮ່ງງາມເນາະ ພຸ້ນນະ ທຸກຄົນສັງເກດເບິ່ງ ມັນຈະເປັນໂພງໃຫຍ່ເລີຍ. ຕົວນີ້ກໍຈະເປັນຫີນຍ້ອຍລົງມາ. ງາມ ງາມ. ອັນນີ້ແມ່ນພາຍໃນຖ້ຳເນາະ ລະຫວ່າງທາງຍ່າງ ຈະເປັນຖ້ຳຍາວ ສອດນີ້ປະມານ 7 ກິໂລເນາະ ເພິ່ນເວົ້າ. ເມື່ອຍ ເຢັນຂະໜາດ.
มันยากขนาดนี้ ไปซอดทางไหน มีทางออกไปจนฮอดทางนะ ยาวออกพุดไปพุ่นเลยนะ
ป่านี่น้ำย้อยว่ะ ป้าคืออันนั้นเลย คือขี้ผึ้งเลยหน่อย ห้าก็เคยมาย่างทำแบบนี้ทีเดียวเลย หินอันเป็นเพชรๆนี่มันหินย้อยว่ะเอิญนะ เนี่ย
นมผ้า
เรือมายิบมายับมายิบมายับ ป้า งามอะไรว่ะเป็นเพชร ป้าจะเพียงเป็นผงไง อยู่นี่มันเป็นผงใหญ่เนาะ ตอนนี้เขาย่างมาสามแม่ลูกเขา น้องลี่
มา ห้ามจับหินย้อย
ลองขึ้นมาเบิ่งเถิงมึงไป เออ มันงามเด้ ป้า
หินก็เปียกเหมือนพื้นนะ เป็นขี้ตม
บ่แม่นว่าอายน้ำได้มันเย็นนะเนาะ ป้า ทำไมทุกคนซุ่มไปหมดเลย
ปัดจับหินย้อย
ตัวนี้แห้งงาม เบิ่งไหม
มันนี่เป็นเกล็ดลง ถ่ายตัวรูปมันเป็นเกล็ดนะ
นะ ตัวนี้แห้งเลื่อมเลย
ตัวรูปมันเป็นเกล็ด ได้ลงทุนก็ สิไปจังวะ
ย่างไปโดดๆได้มาละ ป้าตัวนี้แห้งเป็นอันนั้นเป็นปีกไหม สิถ่ายรูป มาแม่สิถ่ายรูปงามได้บ่นี่นะ สวยมากเลยทุกคน
แต่เขาก็เห็นทางสะดวกอยู่
ตอนนี้
แม่โมเมน
ตอนนี้พวกเขาย่างออกมาจากปากถ้ำแล้วเนาะ
ตาของซีแม่
ซึ่งย่างลึกเข้าไปประมาณ
ขึ้นไปเทิง
1 กิโลเมตรปลายเนาะทุกคน ตอนนี้ก็ย่างออกมาละ ซึ่งภายในถ้ำนี้มีความเย็นแหงทุกคน น้องรถจะขอปิดคลิปเพียงเท่านี้เด้อ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ช่องน้อง Lodjana Longxan นี่เด้อทุกคน เจอกันคลิปหน้าเนาะ บ๊ายบาย
โอ้มาเดือดพาแข็ง
<laughs>